โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server เหมือนเดิมเนาะก็สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู spoil กิจกรรมที่กำลังจะเข้าในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ก็คือกิจกรรมร้อนนักมาพักใจนั่นเองเนาะกิจกรรมนี้เนี่ยผมเอามาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นคลิปของคุณคุกกี้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยเผื่อใครอยากมาดูเองแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าของญี่ปุ่นกับของไทยเนี่ยของรางวัลแจกไม่เหมือนกันของไทยจะแจกตัวละครแอสตาล่างชุดว่ายน้ำแล้วก็การ์ด skill ด้วยมาแถมให้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู mechanic ของเกมก่อนแล้วกันว่าจะเป็นประมาณไหนก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะว่ากิจกรรมนี้จะมีทั้งหมดสาม dungeon dungeon แรกเนี่ยเราสามารถลงได้เรื่อยๆเลยแต่ว่า dungeon ที่สองเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่เราสามารถลงได้ เขามีกำหนดระยะเวลาครับเห็นไหมอาจจะปลดล็อกด่านที่เจ็ดเนี่ยก็เหลืออีกระยะเวลาประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงประมาณนี้อ่าแล้วก็การลง dungeon ตัวนี้จะได้ตัวของเรียกได้ว่าเป็นใบ clover สีชมพูแล้วกันซึ่งใบ clover สีชมพูเนี่ยเราต้องฟาร์มเพื่อไปปลดล็อก dungeon ที่สามครับ dungeon ที่สามเนี่ยต้องใช้ใบ clover ให้ถึงจำนวนที่กำหนดในการปลดล็อกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีเรียกว่า mechanic ของด่านไม่เหมือนกันแล้วก็ด่านแรกเนี่ยเราสามารถลงได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็การเล่น dungeon ของกิจกรรมนี้สังเกตครับมันจะมีแบบว่าประมาณสอง dungeon ใช่ไหมก็คือ dungeon ตัวของปลาดาวแล้วก็ dungeon ลูกบอลแล้วก็การลง dungeon เนี่ยมันจะมีตัวละครที่บวก status พิเศษ สังเกตครับถ้าเราใส่ตัวละคร status ตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราจะได้ค่าสถานะพิเศษด้วยก็คือตัวของอาวาเนซ่าชามี่แล้วก็ตัวของแอสตาใช่ไหมถ้าเราใส่ไปเนี่ย status จะเพิ่มขึ้นมาเลยอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเซิร์ฟไทยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครตามนี้หรือเปล่าเพราะว่าตัวละครในปัจจุบันของเซิร์ฟไทยเนี่ย ปัจจุบันตัวละครที่มาจะมีตัวของอ่าแอสตาชุดว่ายน้ำที่แจกฟรีใช่ไหมตัวของโนเอลชุดว่ายน้ำโกสชุดว่ายน้ำชามี่ชุดว่ายน้ำเหลือตัวของแบบว่ายูโน่กับตัวของไอตัววาเนซ่าที่ยังไม่เข้ามาผมคิดว่าหน้ากระดานนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้อาจจะเป็นตัวของโนเอลนะครับอ่าตัวของโกสแล้วก็ชามี่ประมาณนี้นะครับอ่าคิดว่านะแล้วก็ข้างล่างครับสังเกตจะมีตัวละครที่เขาบอกด้วยว่าเฮ้ยเราใส่ตัวละครตามนี้เนี่ยมันจะบวก status เพิ่มขึ้นนะก็เป็นแอสตาร่างธรรมดาชามี่ร่างธรรมดาวาเนซ่าร่างธรรมดาใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของฟินลันนะครับอ่ามิโมซ่าแล้วก็ไอตัววันช็อตเนี่ยนะครับเราใส่ตัวละครไปเนี่ยมันจะบวก status ด้วยตามนี้แล้วก็การลง dungeon ยิ่งสูงเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตัวของกล่องอุปกรณ์ที่ไปเปิดหาอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ได้การ์ด skill อ่ะมันมีการ์ด skill พิเศษด้วยนะการ์ด skill ระดับ เอส อาร์ แล้วก็การ์ด skill ระดับ เอส อาร์ แล้วก็ได้ของรางวัลพวกนี้เอาไปแลกของรางวัลสังเกตจะมีตัวของลูกบอลแล้วก็ปลาดาวนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Battle Pass ที่ผมคิดว่า Battle Pass ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาพร้อมกันในเซิร์ฟ Garena ของเราเลยนะครับก็ของรางวัลเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยก็ระดับสุดท้ายเนี่ยจะแจกเป็นตัวของแบบว่ากรอบรูปก็โอ้โหไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าสังเกตครับมันจะมีอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ มาด้วย อุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ นั่นนี่อ่าอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ที่มันเป็นเซตแบบว่าไอตัวสามง่ามนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ เหมือนกันนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเป็นแบบนี้ถ้ามาเป็นเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยแจกอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ครบเซตเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ร้านค้าแลกของอันนี้เนี่ยเป็นอ่าสุ่มอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ อันนี้เป็นเลือกอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ เลยเห็นไหมเป็นเซตสามง่ามนะครับก็คือใช้ตัวของปลาดาวแล้วก็ลูกบอลเนี่ยอย่างละ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด skill ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับประมาณนี้เป็นเซตใหม่ของอีเวนต์นี้ แล้วก็ตัวนี้อ่าเป็นร้านค้าอันที่สองที่สามารถใช้ปลาดาวแลกของก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกเรียกได้ว่าเป็นร้านค้าหนึ่งเป็นร้านค้าใช้ลูกบงลูกบอลอะไรประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าเราเป็นการเล่นกิจกรรมอันนี้เป็นเซต item นะครับ เซต item ของระดับ แอล อาร์ ของเซตสามง่ามเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่ามันเป็นเซตอะไร ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเซต ฟื้นฟูเลือดมั้งนะครับ เซตตัวนี้ก็คือเพิ่มปริมาณความแข็งอ่าบวกในส่วนตัวของพลังชีวิตสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ บวกจำนวนการฟื้นฟูความแข็งแกร่งก็คือมันเป็นฟื้นฟูเลือดครับเป็นสายฟื้นฟูเลือดใส่สองชิ้นบวกฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ตัวของสี่ชิ้นบวกอัตราฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ถามว่าดีไหมก็ส่วนตัวไม่ค่อยดีครับถ้าไม่ได้เป็นเป็นสายแท้งนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใครจะมีหรือไม่มีก็ได้นะประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของตัวละครเรื่องของการ์ด
This is uh right?
skill อะไรประมาณ
That'll increase our
นี้นะครับเนาะก็คือ
So I'd say that just running this, if we run S L one
หลักๆ mechanic ของ มันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวของแบบว่า
uh
เป็นเซต ชุดว่ายน้ำด้วยมั้ง
skin, if we
ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะมีเซตชุดว่ายน้ำของบางตัวละครนะ
see the tactics, and
ขออนุญาตนะครับอันนี้เอ่อ
buy the battle pass for the the or
เหมือนจะเป็นแบบว่ามีอ่ะอันนี้เป็นตัว
for that I picked the one full set, which is what
ของ quest รายวันด้วยนะ
right?
มันจะมี quest ครับอ่าอันนี้เป็น
And
quest อ่าถ้าเราทำได้ห้าสิบแต้มเนี่ยสูงสุดจะได้ตัวของการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ แต่ว่าถ้าเราทำได้หกสิบแต้มเนี่ยทำเคลียร์ quest พวกนี้ทั้งหมดเราจะได้ใบกาชาอีกห้าใบด้วยประมาณนี้เนาะแล้วก็เหมือนจะมีตัวนี้ครับอ่าเป็นตัวกล่อง skin ของไอตัวอ่ามันชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้นะครับอ่ะไอเนี้ยไอเนี้ยนะครับไอที่ที่เป็นไล่ลำนะ
the Kyoto skin, if they like
ที่มากับน้องคา โฮโนะอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะ
put a banner
อ่านี่นี่ นี่
Um, and then I'll
อาเคียโต้อ่ะเคียโต้นะครับเป็นตัวละครเคียโต้นะเป็น skin ของเคียโต้
look at him go.
ล่างเรียกได้ว่าเป็นล่มอยู่ข้าง
Yes, sir.
หลังนะประมาณนี้
Um, as for the
อ่าแล้วก็เป็น quest พวก
stage
quest นู่นนี่นั่นนะครับก็คือหลักๆจะประมาณนี้แล้วก็การเล่นด่านเนี่ยไม่ค่อยยากนะสังเกตตัวละครเนี่ยจะเป็นพวกแบบว่าสายสีเขียวแล้วก็สายสีฟ้าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัวละครก็ผสมผสานกันได้ประมาณนี้แต่ส่วนตัวคิดว่าใส่ตัวละครที่เขาเขียนมาบอกไว้ว่ามันเป็นตัวละครที่บวก status พิเศษอ่ะจะดีกว่านะครับก็คือตัวละครที่มัน เขียนว่าแบบเอ้ยตัวละครแบบบวก status พวกนี้น่าจะผ่านง่ายด่านไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคิดว่านะครับการเล่นของมันก็ส่วนตัวก็มันเป็น ด่าน ฟาร์มอุปกรณ์ธรรมดาน่ะ
Like, she's of course at the end,
เป็นการฟาร์มตัวละครฟาร์มมอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ ยากครับเพราะฉะนั้น
but or towards the end you get
ใช้ตัวละครที่ เขาเขียน
I'll probably read into it a bit and see what it talks about.
บอกไว้นั่นแหละ ว่าแบบเฮ้ยตัวละครไหนมันบวก status เพิ่มขึ้น
But I don't really know. I just kill them and then that's it, right?
ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ตัวนั้นในการเล่นก็จะชนะด่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน
That's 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 how I work. It's not
ก็ด่านเนี้ยกิจกรรมอีเวนต์เนี้ยถ้ามันไม่มีอะไรผิดแปลกเนี่ยเราน่าจะได้ตัวละครแอสตาล่างอ่าชุดว่ายน้ำกันทุกคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้ยกเว้นอาจจะได้เติม
So.
Battle Pass หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ส่วนตัวคิดว่าเขาเขียนไว้ว่าจะมีการแจกตัวละครแอสตาฟรีอ่ะน่าจะเป็นการแจกฟรีเลยนั่นแหละคิดว่าก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิงอ่าลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วกันเผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามาดูเองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ